สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้เนาะ <coughs> กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเนาะที่มากดคนละไลค์ให้เรากดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆมาเนาะจะได้ เด้งขึ้นท่านจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนเพื่อนนะ วันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมตัวนี้ กล้วยไม้ที่ทนแดดที่สุด นะครับผมเอื้องสามปอยหลวงผมจะปลูกเอื้องสามปอยหลวงนะผมจะพาปลูกวิธีอ่าวิธีปลูกเอื้องสามปอยหลวงง่ายๆของผมเลย นะครับผมสามปอยหลวงเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากนะครับผม ดอกสีขาวนะครับผมเขียวเหลืองส้ม นะครับผมแซมกันสวย นะฮะและดอกทนเป็นพวงระยะนี่สังเกตช่อดอกเก่าฝักเก่านะครับผมเขาจะดอกใหญ่มากสวยเลยแหละกำลังแทงดอกครับผมกำลังแทงช่อดอกเห็นไหม กำลังแทงช่อดอกหมดเลย ตัวนี้ผมแช่น้ำไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่ง วันนี้ผมจะพามาปลูกวิธีง่ายก็คือแช่น้ำผมจะแช่นะครับผมถ้าได้กล้วยไม้ป่าไปตรงนี้เล็มรากให้เสร็จตรงนู้นเล็มรากเก่าตรงพวกนี้ให้เสร็จ เอาตรงเนี้ยส่วนเนี้ยแช่น้ำ อัตราส่วนของน้ำก็จะเป็น น้ำประมาณสมมุติว่าน้ำสี่ลิตรอ่ะน้ำสี่ลิตรใส่ใส่ถังใส่กระมัง เอา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เทลงครึ่งขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เทลงครึ่งขวดนะครับผมแล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนชากะปิหนึ่งช้อนชาละลายในน้ำละลายในน้ำและเอาพวกกล้วยไม้ป่าที่ได้มาเนี่ยแช่ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะฮะ อันนี้เป็น เป็นสูตรลับเฉพาะของแต่ละคนนะครับผมจะช่วยให้รากเดินเร็วนะป้องกันเชื้อราลำต้นโตบำรุงนะครับตรงนี้เลยนะ ผมเอาแช่ไว้แล้วเรียบร้อยกาบมะพร้าวสับผมก็แช่กาบมะพร้าวแบบฉีกแบบนี้ผมก็แช่เรียบร้อยโอ้มีอันนี้มาด้วยติดมาด้วย แปะไปเดี๋ยวก็สวย ติดมาแล้วผมจะเอากาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำผมแช่ข้ามคืนเพราะเขาจะได้อมน้ำได้ดีสำหรับอ่าใครที่ หาได้ก็หาแบบนี้เลยหรือใครที่มัดติดกับต้นมะพร้าวเลยก็ได้นะครับผม ก็ได้เหมือนกันไม่ติดแต่ถ้าแบบนี้มันจะดีกว่าเพราะว่ามันจะช่วยอุ้มน้ำแล้วกล้วยไม้มันจะรากเดินเร็วนะครับแบบนี้ผมจะมัดติดกับต้นไม้แบบนี้เลยเห็นไหม อันนี้ผมจะมัดติดไม่ว่าจะเป็นคำหลวง เอื้องผึ้งนะเอื้องผึ้งเห็นไหมผมก็มัดติดเป็นกอออกดอก เอากาบมะพร้าวรองเอื้องสายนะครับผมอันนี้ผมมัดเอื้องสายเชียงใหม่ข้างบนก็จะเป็นลิ้นกระบือนะครับ ฝั่งนี้ผม <laughs> ต้นนี้ผมมัดติดไปเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นติดครัวผมผมมองมาแล้วมันออกดอกสวย อันนี้จะเป็นฟ้ามุ้ยอันนี้เป็นสายมรกตสายมรกต กอนี้ผมก็จะมัดติด อ่ากุหลาบมาลายแดงหางกระรอกกำลังจะออกดอกเห็นไหมครับกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกกำลังจะออกดอกเนี่ย มาลายแดงหางกระรอกอันนี้ก็เป็นกุหลาบพวงชมพูเนี่ยเอามาช่อเดียวติดติดแล้วนะคะแค่มัดแปะเฉยๆฝั่งนี้ก็เป็นคำหลวงกอผมก็เอามัดติดข้างล่างนี่เป็นช้างช้างเขาจะมาเหี่ยวค่ะ เขาจะมาเหี่ยวนิดนึง ช้าง อันนี้ผมมัดไปแล้วเนี่ยมัดไปแล้วช่อหนึ่งสำหรับอ่าสามปอยหลวง เนี่ย ดอกก็ออกมาเต็มเลย นะครับ อันนี้เอื้องหนวดพราหมณ์ อันนี้ผมก็มัดหนวดพราหมณ์ต้นหนึ่งผมมัดเยอะเลยครับผมเพราะว่ามันใกล้ๆบ้านอ่ะลำดับแรกเลยผมจะมัดกาบมะพร้าวสับแบบนี้เลย ผมจะมัดให้ดูเนาะมัดกาบมะพร้าวสับแบบนี้เลย นะครับ มัดกาบมะพร้าวสับ มาดูเลยซูมดูแต่ละช่อเลยครับออกกำลังแทงตุ่มดอกหมดเลยคุณได้เห็นดอกแน่นอนถ้าเอาไป มัดเชือกฟางติดง่ายๆเลยครับไม่ได้แบบมีอะไรยากเลยแล้วก็มัดเชือกฟางติดแบบนี้ มีตุ่มดอกนะครับผมทุกอันนะ เรื่องสามปอยหลวงปลูกติดและออกดอกออกดอกง่ายทุกพื้นที่ทุกจังหวัดของประเทศไทยเลยนะครับเป็นไม้ที่ทนแดดดอกหอมกรุงเทพปลูกออกดอกนะครับ เป็นไม้ที่ทนแดดแล้วก็ดอกหอมดอกสีสวยเป็นสีพาสเทลสวยค่ะ สีสวยเลยแหละแล้วเป็นไม้ป่าที่ค่อนข้างหายากผมมีจำหน่ายนะเอื้องสามปอยหลวงนะฮะเอื้องสามปอยหลวงผมจะจัดโปรโมชั่นวันนี้แหละ สามปอยหลวงผมขายอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมมาแปดร้อยแต่วันนี้ผมจะให้พิเศษเลยใครที่โทรมาวันนี้นะสามปอยหลวงนะฮะโทรมาวันนี้หรืออีกสามวันหรือใครที่เห็นคลิปเอาโทรมาถ้าเห็นคลิปนี้แคปมาส่งมาให้ผมดู สามปอยหลวงผมจะให้หนึ่งกิโลแปดร้อยผมจะให้พิเศษเลยสี่กิโล สี่กิโลผมคิดแค่ สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เจ็ดกิโลผมให้ไปเลย สามพัน หนึ่งกิโลแปดร้อยนะส่งฟรีสี่กิโลพิเศษไปเลยใครอยากมัดไปเป็นกอแบบนี้สี่กิโล สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มเจ็ดกิโลเจ็ดกิโล สามพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด แอดไลน์มาได้เช่นกันอ่ะเมื่อผมมัดกาบมะพร้าวแบบนี้เดี๋ยวผมขอมัดอีกหนึ่งอัน อันนี้หนวดพราหมณ์นะฮะหนวดพราหมณ์ผมก็เอามามัดไว้ อันไหนที่แห้งๆเอามามัดไว้แป๊บนึงมันก็คืนแล้วครับเพราะว่าไม้ป่าเขาทน ดูสิฝั่งนี้ออกดอกมาดูกุหลาบพวงชมพู ก็มัดติดแบบไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ผมเป็นคนไม่คิดค่อยคิดอะไรมากหรอก มัดมัดติดติดกันไปเวลาออกดอกมามันก็สลับกันออกดอกสวยค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ไปเป็นกอใหญ่ๆเวลาปลูกออกดอกแล้วเป็นกอใหญ่สวยๆก็เอาสั่งไปแบบจำนวนแบบสี่กิโลเจ็ดกิโลเนี่ยมัดรวมกันเวลาออกดอกช่อเขาจะได้ตะการตาครับ อันนี้มันเป็นความชอบของแต่ละคนเนาะว่าจะเอาไป อัดน้อยอัดมากแต่ส่วนผมผมก็จะชอบอัดมากๆอย่างกอเนี้ยมาดู กอเนี้ยก็ประมาณโลกว่าๆฝั่งเนี้ยกอเนี้ยเดินมาดูครับ พาเดินมาดูอุ้ย ผมทำดอกหัก เซ็งเลย แต่ก็ช่อดอกตัวอื่นกำลังออกมาอยู่ไม่ระวังช่อดอกหักเลย <coughs> กอเนี้ยก็ประมาณกิโลกว่าๆเป็นไม้ใหญ่ทั้งหมดฮะดอกช่อดอกออกมาเต็มเลย
ตอนนี้ช่อดอกออกมาประมาณสี่ช่อ
ผมทำหักไปหนึ่งช่อเสียใจจังเลย <laughs> เอาใหม่ อ่ะเมื่อมาผมมัดกับมะพร้าวติดดีแล้วเนาะแบบนี้กับต้นมะขาม หรือต้นไม้ต่างๆใครทำแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันผมก็จะมัดอันนี้เลยติด เนี่ยฮะมาดูนี่ ผมจะมัดติดแบบนี้นะครับ ลงไปก่อนสองช่อเล็ก อันนี้ที่เอามาในนี้ประมาณสามสี่อ่าสามสี่กิโลเพราะมันเป็นไม้ใหญ่ มัดติด มัดติด ให้มันห่างๆกันหน่อยกับตัวนี้เดี๋ยวมันก็เป็นแตกกอใหม่ขึ้น มันก็เหมือนเป็นการจัดดอกไม้นะครับ <coughs> แล้วก็มัดติดเลย ไม้พวกนี้เป็นกล้วยไม้ป่านะครับผมทนและเป็นไม้รากอากาศนะ เป็นกล้วยไม้รากอากาศ รดน้ำบางทีสามวันผมรดทีด้วยเขาก็ไม่ตายนะอันนี้บอกตรงๆ เขาทนค่ะ เพราะว่าเขาอยู่บนภูเขาเนาะ ขนาดเขาอยู่บนภูเขาเป็นปีๆอะค่ะฝนไม่ตกเลยบางทีอะเขาก็ไม่ตายแต่เขาอาจจะมีสู้ผอมบ้าง เราเอามาตอนแรกเราก็บำรุงปุ๋ยบำรุงอะไรเขาหน่อย แล้วเขาก็จะเฟรชขึ้น เหมือนผมเงี้ยผมก็ นั่นแหละผมก็ใส่สปอนเซอร์ใส่กะปิใส่ชูรสไปให้เขาเหมือน เหมือนคนเราได้กินสปอนเซอร์ก็สดชื่นนะครับแบบนั้น อันนี้จะโอบไปฝั่งนู้นอีกสักสองช่อ เนี่ยค่ะช่อเล็กๆก็ยังออกดอกเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้ก็มีสองช่อดอกคุณได้เห็นดอกแน่นอนครับผมถ้าซื้อไปปลูก ยังไงก็ได้เห็นดอกแน่นอน เดี๋ยวต้องระวังหน่อยตะกี้นี่ผมทำช่อนี้หักเสียดายมากเลยเพราะว่าหวังว่าเกาะ เกาะเสร็จแล้วปุ๊บจะได้เขาให้เขาออกดอกแบบเวลาเป็นงั้นเป็นเป็นช่อใหญ่ๆอะค่ะ มันจะได้เวลาเห็น เราเห็นเราจะได้สะใจแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆไปฝากทุกคน ที่ดูอยู่นะคะทางช่อง Pos A Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดรับชมคลิปนะครับผมผมจะไม่มีตัดต่อมีอะไรนะผมก็จะลงแบบนี้แหละง่ายๆแบบบ้านๆไปเลยเพราะว่าไม่มีเวลาตัดต่อเนาะ วันหนึ่งปลูกกล้วยไม้ทั้งวันก็ ไม่มีเวลาแล้วครับ ก็จะลงให้ดูเลยใครอยากได้ก็เอฟเลยจะไม่แต่งไม่อะไรทั้งนั้นลงแบบขายก็ขายไปอย่างนี้เลยครับ ขายจริงส่งจริงค่ะทุกวันนี้เพจปลอมเยอะนะผมบอกก่อน ก็ถ้าซื้อของก็ระวังกันหน่อยผมก็ยังโดนไปเลย <coughs> ถ้าไม่เห็นหน้าก็ไม่อยากให้ซื้อของ <laughs> พูดตรงๆ มิจฉาชีพเยอะ หนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยนะตัวนี้ทนแดดนะครับปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะ หนึ่งกิโลกรัมแปดร้อย พิเศษเลยโปรโมชั่นสี่กิโลกรัม สองพัน ไปเลยสำหรับสามปอยหลวงนะกำลังแทงช่อดอกด้วยเจ็ดกิโลกรัมใครอยากได้มัดเป็นเป็นกอใหญ่ๆเวลาออกดอกจะได้สะพรั่งนะครับ เจ็ดกิโลกรัมผมให้ไปเลย สามพัน ส่งฟรีด้วยเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ โทรมาหรือแอดมาแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับสำหรับเอื้องสามปอยหลวงกล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมครับดอกหอมมากเลยแหละ แล้วก็ เป็นกล้วยไม้ป่าที่ทนแดด นะเดี๋ยวเราจะโปะตรงนี้อีกนี้อันนี้เป็นขึ้นเป็นกอแล้วมันเหมือนเป็นการจัดดอกไม้เนาะ มาแบบนี้เพราะว่าผมก็ชอบงานจัดดอกไม้งานฝีมือ แบบนี้เอาต้นใหญ่ก่อนเอาต้นใหญ่เพราะตรงนี้ต้องชู หยิบระวังก้านดอก แต่ตรงนี้จะหักหน่อยนิดนึง ผมหักนี้เลย เดี๋ยวรากเขาก็เดินใหม่ครับ แต่ตรงนี้มันจะได้ชูช่อเห็น
เอาอันเล็กไปผสมไหม
อันสวยๆไม่ไม่อันนั้นเหี่ยวอย่าเพิ่ง เอาโปะไว้ข้างหลังให้ต้องมันหลบแดดหน่อย เวลานั้นก็ต้องดีไซน์ครับการปลูกกล้วยไม้มันก็ใจเย็นๆเนาะสำหรับคนที่ชอบอะไรเย็นๆปลูกเย็นๆอย่างเงี้ยอยู่บ้าน กล้วยไม้ป่าพวกนี้นะเวลาปลูกเสร็จนะครับผมถ้าเป็นไปได้เนาะ ไปร้านไปร้านขายต้นไม้เลย ปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยที่ใช้สำหรับปลูกกล้วยไม้ป่าพวกนี้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ นะปุ๋ยเป็นเกล็ดผสมน้ำครับผมสูตรเสมอยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแบบเนี้ย ผสมน้ำแล้วก็พ่นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้ช่วงแรกๆนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้ช่วงแรกๆเดือนละสองถึงสามครั้งก็ได้ถ้าใครมีเวลานะอันนี้สำหรับคนที่มีเวลาเนาะ อันนี้ผมพามาปลูกแบบมัดติดต้นไม้ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่มีต้นไม้หน้าบ้านต้นอะไรก็ได้ ปลูกติดกับต้นอะไรก็ได้ ผมก็มัดแปะๆติดๆเขามีรากมะพร้าวตรงนี้กาบมะพร้าวตรงนี้เนาะเขาก็จะช่วยแบบซึมซับน้ำได้ดี ไม้พวกนี้ชอบอากาศถ่ายเทดีด้วยครับผม บางบางอย่างก็ชอบแดดเนาะ เนี่ยไม้มาแบบช่อดอกมีมาเต็มเลยค่ะ ก็จะแปะๆไปให้เขาเป็นกอ โทรมาหาผมได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมหรือ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง นะครับรับโทรศัพท์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ไลน์มาก็ add ไลน์มาก็เบอร์นี้เช่นกัน ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมหรือ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง นะ add ไลน์มาได้เลย โทรมาสะดวกกว่าครับบึ้มบั้มผมก็ชอบคุยมากกว่าจะได้แนะนำวิธีการปลูกด้วยหนึ่ง สองและสามนะ หรือใครมีวิธีอะไรแนะนำหรือบอกเรามีเคล็ดลับอะไรบอกเราบอกใต้คลิปได้นะครับผม บอกเราใต้คลิปได้เลย ชอบบน อันนี้ไม้บางตัวก็จะมาแบบนี้ครับผมด้วยความที่เขาเป็นไม้ป่าเนาะ เขาก็จะแบบ มาแบบอย่างนี้แหละบนมาจากบนภูเขาเลย บางทีมันก็บางทีมันก็ไม่ได้สมบูรณ์อะไรมาก อันนี้ก็ต้องเข้าใจบริบทเขาด้วยมาซูมดูใกล้ๆนะครับผมเวลาปลูกแล้วเป็นยังไงเนาะ ผมจะพยายามมัดติดเป็นกอใหญ่ๆเลย เวลานั้นก็ให้เขาเลื้อยแตกแบบออกดอกสู้กัน ผมเป็นคนชอบอะไรอลังการอลังการขอช่อเล็กอีกช่อหนึ่งได้ไหม เหมือนแบบเอาช่อเล็กขอช่อเล็ก เข้าไปเลือกดูชมเลือกดูกล้วยไม้ป่าที่เพจบาบูสินค้าเกษตรได้นะครับผมมีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะ ให้ทุกท่านเลือกชมเลือกซื้อเลือกช็อปได้ ขายกันเยอะครับผมแต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครถ่ายหน้าลงเหมือนผม ชัดเจนค่ะ สังคมทุกวันนี้ชอบอะไรที่ชัดเจนครับผมบางทีแบบ เหมือนง้อมๆแง้มๆเนาะคนดูเขาก็ไม่เชื่อใจ ก็ไม่เชื่อถือ นี่ครับชุบ นี่ ก็สวยแล้ว คนอื่นบอกสวยไม่รู้แต่ผมบอกสวย <laughs> ผมก็จะชอบอะไรที่ดูลุมเราดูเยอะแยะ มาดูเอื้องผึ้งฝั่งนี้ฮะออกดอก เมื่อปลูกไว้เวลาเป็นกอก็จะออกเยอะอย่างเงี้ยครับผมปีหน้ายิ่งจะสวยเพราะว่าผมเพิ่งเอามาแปะ ต้นไม้ทุกต้นที่บ้านผมผมแปะหมดนะครับไม่ปล่อยให้เหลือมีพื้นที่ให้เหลือ หมดแล้วเหรอ มา ก็จะแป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 ะ ได้มาเยอะเนี่ยผมก็จะคัดตั้งแต่อัน นี่แบบมาอันไหนเฉาๆผมก็จะคัดมาอันไหนสวยๆผมก็จะส่งไปให้เนาะ มีตลอดนะสำหรับกล้วยไม้ป่าทุกชนิดผมมีจัดจำหน่ายตลอดนะครับผมเอื้องสามปอยหลวงนี้นะดอกหอมนะครับ ดอกหอมดอกทน นะครับ ดอกสีสวยแล้วปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยด้วยหนึ่งกิโลแปดร้อยนะครับผมสี่กิโลสองพันไปเลยให้โปรโมชั่นนะ ได้มาเยอะก็ปล่อยไปโปรโมชั่นไปเลยค่ะ สี่กิโลสองพันเนาะใครเอาไปเกาะเป็นกอแบบนี้ได้เลย สี่กิโลสองพัน เจ็ดกิโลสามพันไปเลยส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มใครที่สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดสำหรับใครที่สนใจเอื้องสามปอยหลวงแบบนี้ผมพามาดูวิธีปลูกง่ายๆกับต้นไม้แบบข้างบ้านเลยวันนี้ เสียใจทำช่อนี้หัก ช่อเบ้อเร่อเลย ไม่ระวัง อ่ะโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเอื้องสามปอยหลวงนะสำหรับคลิปปลูกอ่ากล้วยไม้ง่ายๆกับต้นไม้มัดติดกับต้นไม้วันนี้ผมขอลาไปก่อนสำหรับใครมีวิธีปลูกเคล็ดลับดีๆทำให้รากเดินดอกสวยเร็วไม่เป็นเชื้อราต้นสวย โทรมาหรือทักมาบอกกันใต้คลิปได้นะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่อง Pos A Channel นะแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้เราคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับกล้วยไม้ไปปลูกที่บ้านบางท่านกำลังเห็นดอกแล้วสวยงามส่งรูปมาให้เราเนาะขอบคุณมากๆนะครับผมใครสนใจโทรมาได้เลยนะสำหรับเอื้องสามปอยหลวงหรือกล้วยไม้ชนิดต่างๆเรามีจัดจำหน่ายทั้งหมดกล้วยไม้ป่าแท้ทั้งหมดกล้วยไม้สามปอยหลวงวันนี้กำลังแทงช่อดอกไม้ทนแดดปลูกง่ายดอกหอมเลี้ยงออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยหนึ่งกิโลแปดร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มพิเศษสี่กิโลสี่กิโล สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มเจ็ดกิโลผมให้ไปเลยพิเศษในราคา สามพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาหรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง หรือทักไปที่เพจขายกล้วยไม้ของเราดูเลือกชมเลือกช็อปกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆที่เพจบาบูสินค้าเกษตรได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ